โอ้ก็มีนายบักตัวน่ะใส่ขักแล้วนะเฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันตอน
โอ้ลุงลุงข้าตั้งถึกๆน้อง
อันนี้บักตัวใส่ได้ลุง
ตอนจักโมงแล้วเบิ่งก่อน
บักตัวดำ
ตอนเที่ยง
เอานะแม่
สิฮอดบ่ายหนึ่งแล้ว
สบายดี
พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่เด้
บอบอคะแนนบักตัว
คุยนะพ่อใหญ่เด้
เปิดค่ะอบพี่
โมง
เอายางมาพ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่
น้องเอ้ย
บอพญาใส่บัดขึ้นเดี๋ยวบอลบ่อ่อน
อืม
หมกหน่อไม้
ตัวนะ
เออต้มเอา
จ้าพี่น้องหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
ต้มมาซะก่อนต้มแล้วมันเปื่อยมันแข็งเปื่อยแน่
เบิ่ง
คันคันแน่บักตัวเขาเองเออคืออยู่
แกะเบิ่งก่อนพี่น้อง
มันคือว่ามันจะเปื่อยเนาะเปื่อย
บ่หัวาสิจางหรือเค็ม
บอบอบอแข็งทรงอยู่
เอาอย่างดูเอาอย่างปักดู
อืมหอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย
อย่ามาหาปู่แล้วนะอย่ามาหาปู่
เบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง อ่า
ไม่ได้จะสอบเรา
หมกหน่อไม้
ยังบ่ทันละพาดจะได้เอาไม้พาดลงมาดีได้ตูมันแล้ว
ที่จริงก็สีเขียวเขียวๆเนาะ เบิ่งในกล่องก็จะออกเหลืองๆเนาะ
มาห้ามเนื้อพาดเขาไม่ปู่มึงเด้อ
สองมกเลยเนาะ ทีเดียวเลย
ไปโลด ซอยปู่มึงโลด
ยักคนสิผ่าน
ต้องอาร้านมันแล้ว
โอ้ยอันนี้บ่บ่ไหวมันโอ้ยเราบ่ว่าบ่ได้ไหว ให้กันแน่โลดว่าซั่น
ไม่ได้ขับ เจ้า
อืมพี่น้อง
ได้เอาโหลดเอาโหลดมาปั่นเลย
ที่ได้ได้เขาเข้าไปบ่แลนี่ขาสิปั่น
บอก รักเขานั่นเราน้องไม่เขาแล้วเหยต้องเอาเขาจ่ายเขา
อันเขาเขาเข้าไปแล้วดื่นไปแล้วไปปั่นพระเจ้านั่นก็บ่เสียคนละลายกันก็
เออ
พอดีเลยพี่น้องเอ้ยพอดีกิน
สองสอบนี่
เออ
เดี๋ยวแบ่งให้
มันว่าบางทีว่าเฮาไปจักทำมาแต่เกี่ยวเขาเด้
ให้น้องเคนนำ
บ่แม่นเราจะมาประกันเลย อะไรวะ ชนเขาว่าว่ามันจะส่ง
มากันมัดมากันคน
แบ่งเฮีย
ตั้งแต่งานหนึ่งเรื่องทิ้งก็มัดหนึ่งพระเจ้านี่
พอดีเรามาวันนี้เราสิกลับไทยแล้วพี่น้องแบ่ง
ที่เขาสะก่อน
เลย
ฮะ เอาให้เอาให้ร้านหน่อยลุง
สองมกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า
ดอกเฮ็ดมันน่ะให้มันเป็นชุ
ครอบครัวใหญ่
ดอกเฮ็ดเป็นยังไงดอกเฮ็ด
จงไว้กินแรงน้ำเฮากะ
น้องอยากได้นี้
เอาดอกเฮ็ดน้องเลย
มาให้น้องหน่อยซ่า
อืม สองมก
เราเฮ็ดดอกไผ่นี่นะ
ฝากแม่น้องเคน แล้วก็มาป้าผ่อนห้ามกมาใหม่ไปไปกินเด็กๆมาเอาติ๊บเผาเด้อ
เอาที่เขานะจ้าเอาที่เขาไม่ได้เลย โอ้
จัดการได้ยัง
อันนี้มัดไว้อยู่
ฮะจัดการได้ยังหัว
อันนี้ขวดอยู่คุณยังขวดอยู่ได้
ให้เป็นให้ให้มันนั่นก่อน
บ่ได้ ต้องสงวน
สิแลนปลินแล้วหันปลินแล้วหันเดือนหาเนี่ยปลินได้แล้วนี่ เออดูที่ยังนะ พี่น้อง
อยู่อยู่
สวัสดีพี่น้อง
เด้อ
เนยเด้ค่ะเนยไปใส่
มากินข้าว
ครับเลยมาเลย
ดูเพียง
กิน
ข้าวเช้าหน่อไม้กินเสร็จเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เอง
กินกับหยัง กินกับหยัง
แกงหน่อไม้อาหารเกิด
ปิ้งกบ
อาหารเกิด
ซื้อกบสองสามโลมันนะ
ได้มาได้ใช่ใครเอามา
เมื่อรอดบ่
ตัวลอย
ขายให้ หึ
ต่างแคทแคทมันก็มีมันตัวใหญ่
อืม
หัก ซีซุปกับตัวใหญ่เติมได้จับเองจับใส่ถุงใส่ถุงเอง
เอาไปได้ใช่เนาะ
โอ้กบก็มันหลายคนทำโลเด้อ
พบเขาไปเงี้ยกลางคืน
โอ้เขาไปหาเหง่เอ้า
อื
อ๋อสอดไปสอดเอาคือ
ม
อืม
อืม
น้ำหมูอันนี้ตู้ต้องเอาสอดเอา
ตัวตุ้มกับจุบเอาจุบมาหมดแล้ว
ทางถึกๆอยู่กบค่ะนะ
นะ กินบ่ขาวนี่
อืม
เจ๊
เดี๋ยวจะฮู้เจ้าว่าเขามีกบจังไดได้
จี จีเจ๊
ให้แม่สอนพาให้
อันไม่ซ้อนแล้วว่าให้ฟังแล้วมาคอมาบวมเขา
เก่ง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 
เออ
เบิ้งว่าเอา มีกบบ่มีเอาใครไปแล้วจะโลหนึ่งว่าจะมาไทยเลย เอฟซีว่าแม่น้องเทนกบที่ไทยก็มีเยอะแยะสั่น
อืม
กบที่ไทยเยอะแยะอยู่ค่ะแต่เป็นกบเลี้ยงค่ะ
อืม
ไม่กินนะคะ
กบสดอันนี้
อืมกบนาค่ะ
น้องหวย
เมื่อเป็นเป็นเนี่ยเลยจ้ะ
ก็คือถลอกหนัง
ไปทุกนัง
เขาจะมาหาขามันละเออเป็น
ครับถ้าเป็นมาให้ครับ
พอดีบ่ อืม
อย่ามานะจ้า
เจ๊เจ๊เจ๊ กบเลี้ยงโลละสองร้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เอาไงกินข้าวแล้ว
นะครับเนาะ กบเลี้ยง
ถ้าไปใส่มันก็พอได้กินกบอ่ะกบบ้านธรรมดาแต่ว่านี่มันจะตามแขนขึ้นนะหักขาถ้าไม่ลงอ่ะ
เมื่อ
อืม
ว้
นี่ซ้ำนี่แหละ
อืม
เมื่อปัจจุบันมีเวลาแล้ว
า
กระโดด
ที่พอน้องเทนกันน้องทำงานทำการ
ตุ้มตุ้ม
มันเขาเบ้าแล้วยำ
เผื่อจะเลิกงานมากเลย
อือฮึ
อืม
ไปทำงานแล้วบัดนี้เนาะ
อืมบางทีก็ ยังยังไวสุดนะหาโมง หาโมงแรงเลยบางทีก็หกโมงแล้วแต่งานเขา
ช่วงข้าวหน้าหนาวจะปีใหม่นี่ของมันเยอะแล้ว
วันนี้มันสิงานสร้างเดี๋ยวของมันก็หลายปีมันสิปีใหม่มันเร่งส่งของเด้
อืม
เร่งเคลียร์ของเก่าออกเด้
เมื่อเนี่ยก็ประมาณเลย
ว่ายผักกูเฮิงแล้วเพิ่นก็เขางานนั่นนี่ก่อนเกษียณ ให้ลาออก
อือฮึ
<laughs> เขายังงอจะได้เขายังเงินถ่ายอยู่ว่าจ้ะ
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เคยไปเนาะ
สี่หาปีเพิ่นยังหับอยู่ได้คนงานเก่าเพิ่น
ไปหากินหมูกันแล้วจังมึง
อืมนี่แต่ช่วงข้าวเหลืองขนาดนี้นี่เสร็จแล้วเดินใจเรียบร้อยนี่
อืมกำลังแล้ว
ดันลวดเบอร์สิบสามมันยังจะขาดอ่ะ
มาหาหยาเท่นเร็ว
ถ้าโดนบางโพนเนี่ยเสร็จขาดปึ๊ดเลย
หาหยาเท่นเร็วมาพี่ขาวมาหยา
น้ำต้ม
จุยจับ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 คุณนะ อาบุญนะ
อืมรู้จักเคี้ยวด้วยที่จุบจุบจุบเลย
ซอยเม็ดน้ำกระเบือได้นี่นะ
โอ้คือเก่งแท้
ครับ
ตามน้ำเต้งน้ำเยาะหย่องหย่อง
ตามมัน ตามปู่มีว่าไปเที่ยวสวรรค์บ่บ่เอ้ยไปเที่ยวสวรรค์บ่เฮ้ยว่ะ ทางทางเสี่ยวว่าว่ายเพิ่นไปส่งบ่ได้ได้เมื่อยว่าซั่น
อืม
สิขึ้นสิขึ้นรถน้องเคียนมาแล้วไป เราไปส่งน้องเคียน
อืม
เมื่อเช้าน้องเห็นดาวแก่ถึงไปหาไปส่งใส่กัน
อืม
อืม
เดี๋ยวตอนแต่เช้าบ่
เจ็ดแปดโมงแหละ
อืมส่วนจักหน่อยขึ้นไป
อืม
อืม
เอารถเขาก็เอารถใหญ่เราไปส่งน้องเคียนเนี่ย
อืม
เออรถแห่เขาจะไปส่ง
อืม
ทางบุรีก็หาสวรรค์
เออเพราะว่า
เป็นรถเจ้าทาง
บ่
หืม
ไปไปหอดสวรรค์กับค่าน้ำมันเขาก็สี่หาแสนเนาะกับที่เฮานั่งขึ้นไปมันก็บ่วนหนหานะ
อืม อืม
ไม่นะจ้ะ
เออ เลยอะ
เขาจะว่าจะไปซื้อ หนังเนาะ
เออจังหวะเขาไปซื้อของมาขายนะมันจะบ่ได้เสียเวลา
นี่เขาไปซื้อของขายเนาะ
อืม
อืมมาอืม
น้ำน้ำน้ำเนื้อน้อย เนื้อน้อย กินยาเลยนะ
ครับ
ยำทั่ว
ถั่ว ตัวยำเลย
มัมมัมมัม
ไปจะได้มาเนี่ยลูกไปบ่ได้เหรอ
มัมมัมมัม
อืมน่ะน่ะน่ะ
หายได้แม่
อืม
อืม
ไอ้นักก็จะเจียน
มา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 
น้ำจะกินยัง
เดี๋ยวไป มามามาเพิ่นโอ้
อีบ่มากล้วย
นี่มากินประกวดน้ำยานะวะเถอะ
แขนอยู่
เร็ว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  มัมมัมมัม มัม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 
อืม เอาเขิน
โอ้ยโอ้ย
อายอย่างเดียว
เนื้อน้อย อันเนื้อน้อย อันเนื้อน้อย โอ้
ส่งกับเสือ
เนื้อน้อยครับ
ส่งได้แหละเกิดแล้วเนี่ย
เนื้อน้อยครับสุดแต่แรกเกิดยันน่ะไอ้ที่จะเดือนก็ได้เลยนะเก้าสิบเอ็ด
ชีวิต
สิบเอ็ดเลยพี่น้องปอกไปเลย
ยังบ่ย่างอยู่
ยังใส่ได้เธออีก
ไอ้เทียนสิบเอ็ดเดือนเนาะ เดิน ไอ้ก้อนนี่ถักปีปลายมันบ่อยก้อน
ปีสองเดือน
ไอ้ป้าจะให้มันย่างเพราะว่ามันย่างเพราะว่าเมื่อยอีกแหละ
เออนี่จะให้มันย่างมันเสียหน้ามันได้เนี่ย
เดินจับไม่เข้าจับปูใส่กระด้งอย่างว่าเนี่ย
แนะนำอีกแล้ว
จับปูดำ จับปูดำ ปะ
อืม
ปะ
ทั้งกระซี
น่านแดดจ้าเลยบ่ะ
อืม
เหมือนพลลุง
พัดทุรินบ่
กินนั่นอยู่
ทุรินน้ำยาบ่
ไปบ่ลูกไปบ่ไปเที่ยวงานสร้างบ่
เจ้างานช้าง
ไปเที่ยวงานสร้างบ่
เดินทางไหม
ดูช้างสุรินทร์ไหมครับ
น่ากิน
ไม่กินหลายบ่
อะไรคุณช้างคุณ
โอ้ถ้างานช้างเนี่ยมาเป็นร้อยเชือกนะ
ย่างเราจะ เท่นเนี่ยมันยาก
ไปเบิ่งยังไปเบิ่งสร้างเตะบอลอิหยังนี่บ่
เอามือเขาแสดงก็มี มือเขาแสดงสร้างนะแล้วก็สิมีมือของเขาได้
มีเลี้ยงช้าง
แล้วก็สิมีมือเขาเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยงสร้าง
อืม
เลี้ยงสร้างกับแตงโมน่ะอันดับหนึ่ง
อืม
อืม
ก็มะกล้วยมะอ้อยแตงโมแล้วแต่เขาอยากไปทำบุญกับสร้างเด้
ซื้อไปเลี้ยงบ่
อืม
เออซื้อไปเลี้ยง
เลี้ยงโต๊ะจีนนะโต๊ะจีนช้าง
เขาเลี้ยงโต๊ะจีนสร้างไหนเต
อืม็
มแหละ
นางไม่เลือกกินแล้ว
หมากไม้ให้เพิ่นเลือกกิน
พวกอ้อยพวกอะไรมาเป็นรถสิบล้อเนอะ
ข้าวได้มากินไหม
ไม่กินหรอกกินแต่ พวกแตงโมพวกแตงพวกผักพวก
สับปะรด
อะไรเนี่ย
ต้นกล้วยกินอยู่
ใช่ไหม
พวกสับปะรดพวกอะไรกล้วย
กล้วยสับปะรด
ใช่
กล้วยกินแตะหมาก
แตงโม
อืม
อ้อย
อ้อย การถ้าอยากทำบุญก็สร้างอัน อันเจะคล้าของเพิ่นจูงเนาะทำงานสร้างจูงสร้างเลยมันก็จะมาขอเขาแหละง่วงมัน
ต้องให้มันไหว้ก่อน
อื
อืม
ม
การถ้าอยากอะไรก็ซื้อซาวบาทแล้วก็ให้เขาเอาให้กิน
ต้องให้คำว่าดีก่อน
เออ
ซื้อน้ำเขาอีก
คนมาดีมีเสียงด้วย
เออซื้อซื้ออ้อยน้ำมาให้เลี้ยงสร้างนะ
เออ
ไม่ใช่เขาก็ได้บุญเนาะ
เขาก็ได้บุญ
อืม
อืม
ทำบุญน้ำสร้างอะไรเนาะ
ทำบุญน้ำสร้าง เออวัดดีเกิดไม่เกิดมันก็อย่างงี้ งี้เลย
เออ
เมืองเพิ่นนะ
มาห้ามใหญ่ไหมพาไปเที่ยวเด้อ
อืม มือเขาแสดงสร้างก็มีสนามฟุตบอลใหญ่พอ
อืมเสาร์อาทิตย์สองวัน
อืม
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 เราสิจัดเสาร์อาทิตย์ได้แสดงสร้างให้เด็กน้อยไปเบิ่งเด้เขาก็
อืม
ตลาดคือกันเลย แต่ต้องมีบัตรไม่ใช่เหรอลุง
อืม
นะ
มีบัตรเข้าดูนะ
จ้างเขาเบิ่งบ่
สิบบาท
ไม่แพง
อืมบ่แพงเลย
แต่ถ้า เข้าไปดูตรงไอ้ที่มันมีมีที่นั่งอ่ะ สองร้อยสามร้อยห้าร้อยนะ
แล้วแต่น้อยบ้านนั่ง
คล้ายๆว่าเขานั่งหนาเด้ เขานั่งกันเขาเรียกว่าอะไรยังก็
อืม วี ไอ พีเนาะ
อาจารย์
เออนั่งอัศจรรย์นั่งบึ่งแบบเต็มที่นะ
อืม
แต่ถ้าไปนั่งบึ่งขอบสนามกันแต่ได้เสียหยัง
มันต้องมือใกล้ๆเหรอบ่
เออเขาเบิ่งอยู่ก่อนเขานั่งบึ่งเลยนะ
อืม
มีบัตรเขาอยู่ได้กับคันทาลงเขานั่งมันก็เสียแพง
อืมอืม
เอ้ยโอ้ยโอ้ แล้วปูเส้นนี่ปูเส้นที่ไหน
โอ้แดดออกโอ้แดดออกนี่ไปหากินปลากีฬาแล้วเนี่ย
กินหยังเจ้าหากันแล้วบัดเที่ยงนี่เห็ดอันนั้นเจ้านะ
ไม่อยากกีฬาว่าไปกินปลาวันนี้
แต่ว่ามันสิได้กินง่ายๆป่า
ให้น้องอะไร
พอพอได้กินอยู่ได้ป่าเหรอ
มาลูกร้านไปส่องมึงเลย ไปส่องมึงกูวะพี่ปูเส้นพี่ฮะ
ปลาเน้นน้อยนะมันแซ่บปีกเนาะ
จ๊ะเอ๊ะ
เพิ่นไปใช้บ่าวดามัน
ยาก
เว้นมาได้มันเลย
ไหนครับ
อะดึงดึงดึง
จ๊ะเอ๊ะ อืมครับจ๊ะเอ๊ะ
ดึง
เนี่ย
มีรายการกินเพิ่นบ่มาดอก
อืม
แต่ละการกินละการเห็ดแต่เพิ่นสิมามื้อนี้บ่มีเวียกเด้เพิ่น
อืม
ว่าเฮ้ยประมาณเขาให้เด้อว่ะ
อืม
มาว่า
ใจ
อืมภาคเขาเออเนาะ
อืม มื้อนี้แหละเขาสิพาดมื้อนี้แหละ เขา
เยี่ยม
ต่อยกัน
เขาเอาหนาออกมาพอแห้งก็สู้
หืม
แนวคัดเด้เห็นเขาว่างอยู่ในตู้เดียวนี่นะ
แล้วไฟเผาไง
อืม
ต้องอลังเขา
ไม่ไม่อะไรนะ
เอาจะโทรให้แม่เขามาซอย
ไม่ได้
ไม่ซ้อนเขา
เออถ้าถ้าจะพาทอยเพิ่นอยู่สิ
โอ้
จ้าไม่ลูกเพิ่น
เบิ่งคือเพิ่นเป็นได้ได
จ้าก็ขอก็
อัน อีแม่ แล้วมาพาดเขาสรุปไส้เด้อ
อืม
โดยโดยกันแม่เขามากินข้าว
อืม ตอนแรกแล้วไม่เห็นสอนนะ
คือว่าเกี่ยวนั่นแหละแล้วมีแตะมันเลย
อืมอย่าไว้เนาะปีนี้
อืม
เพิ่นจ้างซองซองสามหมื่นก็ได้
อืม นั่นน่ะ
จ้างกับแม่บ่ได้จ้างกับพี่นี่นะ อันเงินลูกจะลูกชายบ่จัก
ใช่ลูกสาวฮะ
อืม ดีแล้วอีแม่เงินอีแม่เต้นสองพันยังเหลือคือเก่านะแม่เนาะโดย
เราบ่ได้เมื่อยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเราหมวนเนาะ
ละหมู่
บ่แม่น
จิตใจจิตใจเฮาแบบว่าบ่มีถูกข์หั้นนะ
อืม
มันก็ม่วน
บวงนะ
มันก็บ่คือเมื่อยแต่ใส่ก็เล็กน้อยเป็นไหวไหว
บ่ได้ บ่ได้คิดหยัง
บ่ได้คิดหยังมากมาย
มันจะคิดม่วน
อือบ่ได้คิดนั่นคิดนี่คือหมู่
เอาไปกับคนเขา
ไอ้เจ้าไอ้จืนเจ้า ไอ้เจ้ามาเอากล้วยน้ำยาเด้อ
เราสิโซหยัง
เราบ่ได้โสหยังตามนั่นตามแม่เอ็นว่าเฮ้ยเราไปนี่เขาหายเราจะบ่บ่ได้ว่ะ
อืมหาแล้วเด้อ
มาโลด
โดยโดยแม่ไปค้นเขากันพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเบิ่งปลาลูกมก